มีหลักฐานด้วย ใช่ไหมพี่มีหลักฐานด้วย อืมกำลังถ่ายแล้วก็มีหลักฐานด้วย นี่ก็ใครนี่
วัวกิน
ไปให้สัตว์กินอืม
เออ แต่แต่กรีดเอาเปลือกนี่ ค่ากรีดเนี่ยครั้งละสามบาทนะ
อืม
หรืออย่างเนี้ยเดี๋ยวดูดูรายละเอียดพวกนี้ก่อนแล้วเวลาทำคุณจะค่อยอย่างนั้น
พอเก็บผลผลิตมาก็มาชั่งกิโลก่อนก็ประมาณถุงหนึ่งประมาณสี่สิบ กิโลฮะแล้วก็มามากรีดฮะกรีด กรีด แยก
เห็นด้านหลังไม่อยู่
เป็น
ไม่เอานั้นมา
ข้าวโพดอ่อน ขายได้ครับไอตัวเปลือกนี่ก็ขายได้กิโลกิโลเท่าไหร่นะหัวหน้าเปลือก
ลละบาท
กิโลละบาทเนี่ยเอาไปเป็นอาหารสัตว์นะอาหารสัตว์นะ แล้วข้าวข้าวโพดอ่อนนี้เขาขายกิโลเท่าไหร่
โอ้แพงคุณไปดูดิเขาแพ็คอะไรแล้วเขาขาย
แพงนะเขาขายกันยังเป็นกองกองหนึ่งยี่สิบบาทนิดเดียวเอง
นั่นแหละแพง
เออ ถ้าคิดเป็นกิโลอ่ะมีเวลาส่งอ่ะเป็นกิโลป่ะ
ไม่รู้อันนี้อันนี้ต้องส่งอันนี้เขา
ไม่โลนะ
ต้องถามผู้
กรีดก็นั่งกรีดกันอย่างนี้ครับ
ต้องเอาง่ายๆกับเขาแต่ก่อน
งาน งาน handmade เนี่ย handmade